ฮัลโหล ฮัลโหลโยเย สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะมาว่าเรื่องของงานถักงานฝีมือก็ขอเข้าเทศกาลนิดนึงก็คือการทำดอกมะลิในวันแม่นั่นเองนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ขวัญก็จะขอทำเป็นลักษณะของกิ๊บติดผมนั่นเองนะคะ ก็นะคะ มีใบแล้วก็ตัวดอกนะจะเป็นลักษณะอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาติดตอนท้ายนะคะ ไหมที่ขวัญจะใช้นะคะ จริงๆแล้วดอกมะลินะคะจะต้องเป็นสีขาวนะคะ ใครไม่ใช่สีครีมแบบนี้ก็เป็นสีขาวได้นะคะ ยี่ห้อเดียวกับตัวนี้เลย แต่เป็นเบอร์หนึ่งสองสี่นะคะ หรือหนึ่งสองหกก็ว่ากันไป ส่วนสีเขียวนะคะ ก็ขอเป็นเขียวเข้มนิดนึงนะคะ ก็เป็นเบอร์ที่เห็นนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ มาเริ่มวิธีการถักกันเลยดีกว่านะคะ ก็ไม่ยากค่ะนะคะ ขออนุญาตแป๊บ โอเค เราก็ทำการ หั่นเข็มค่ะ คล้องห่วงเป็นวงกลมนะคะ แบบนี้ จากนั้นแล้วนะคะ เข็มที่ขวัญจะใช้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ สี่ทับศูนย์นะคะ ก็ใครคิดว่าเป็นคนที่ถักรวมๆนะคะ สบายๆ ก็ใช้เป็นเบอร์ สามทับศูนย์ได้นะคะ แต่ขวัญเป็นคนที่ดึงแน่นก็เลยขอใช้เป็นเบอร์ สี่ทับศูนย์ โอเค จิ้มลงไปในห่วงนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปุ๊บ จากนั้นแล้วรีบล็อกโซ่ค่ะ กันตัวชิ้นงานเลื่อนหลุดนะคะ โอเค จากนั้นแล้วเราจะต่ออีกหนึ่งโซ่ สองโซ่แบบนี้นะคะ ขออนุญาตซูม อ่ะ พอได้สองโซ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอหนึ่งคอหรือการพันหัวเข็มนั่นเองนะคะ พันในลักษณะแบบนี้ จากนั้นแล้วจิ้มลงไปในห่วงค่ะ ปึ๊บ เกี่ยวขึ้นมา ไม่ต้องดึงสูงนะคะ ปลดทีละสอง ปลดครั้งที่หนึ่ง จะเหลือสองห่วง ปลดครั้งที่สอง ดูอีกทีนะคะ พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในห่วงค่ะ เกี่ยวลอดขึ้นมาปุ๊บ ได้สามห่วง ไม่ต้องดึงสูงนะคะ ปลดครั้งที่หนึ่ง ปลดครั้งที่สอง เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ สามเหลือสอง สองเหลือหนึ่ง พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในห่วง ปุ๊บ สามเหลือสอง สองเหลือหนึ่ง โอเค เวลาเรานับนะคะ เราก็จะนับที่ตัวเลย เพราะว่าชิ้นงานกับชิ้นใหญ่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสันโซ่ไม่ต้องนับนะจ๊ะ จากนั้นแล้วเราก็ดึงปลายไหมเลยนะคะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ ถ้าใครจะทำดอกตัวนี้เป็นดอกตูมนะคะ โอเค อันเนี้ยคือดอกตูมแล้วจ้า ขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ ขึ้นโซ่ตรงไหนเราเริ่มถักตรงนั้น แต่ในแถวที่สองเราจะใช้วิธีการรวบเลยนะคะ จิ้มลงไปเต็มสันเปียแบบนี้นะคะ เกี่ยวรูดผ่าน หลักที่หนึ่งยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ จิ้มลงไปในหลักที่สอง เกี่ยวรูดผ่าน ปึ๊บ รูดผ่านหมดค่ะ นี่คือการถัก A รวบนั่นเองนะคะ หนึ่ง สอง ได้สามห่วงแล้วรูดผ่านครั้งที่สอง หนึ่ง สอง ดึงครั้งที่สาม จิ้มเต็มสันเปียค่ะ หนึ่ง สอง ครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง ครั้งที่ห้า หนึ่ง สอง และครั้งที่หก โอเค จากนั้นล่ะคะ ขวัญขออนุญาตไปใส่ใยนิดนึงก่อน ทำไมเราต้องใส่ใย ใส่ให้เขาเป็นทรงกลมๆนั่นเองนะคะ เราจะเรียกดอกมะลิตัวนี้ว่าดอกมะลิตูมนั่นเองนะคะ ก็มะลิซ้อนนะคะ โดยมากก็จะเป็นลักษณะกลมๆนะคะ แป้นๆนะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ด้วยความที่เมื่อกี้เรารวบแล้วเนี่ยมันเล็กเนาะ เราก็ใช้ปลายกรรไกรเนี่ยแหละค่ะ ช่วยกลับมาในหลักที่หนึ่ง อุ๊ย โทษทีทำนอกเฟรม หลักที่หนึ่งนะคะ ปึ๊บ ตวัด แล้วก็ลากมาเลยค่ะ อึ๊บ ดึงให้ทุกอย่างเท่ากันนะคะ แล้วก็เอาปลายกรรไกรช่วยจัดทรงก่อน นี่ก็คือ นี่คือการทำดอกตูมนะคะ ถ้าใครจะเอาไปทำเป็นช่อนะ แต่ว่าคลิปนี้ขวัญไม่ได้ทำเป็นช่อนะ แต่แนะนำให้ฟังจ้ะ ต่อไปดอกตูมเราได้แล้วเนอะ เราก็จะมาเป็นบานของเรานะคะ ปึ๊บ ดึงให้เข้ากับพอดีตัวโคลหลัก เสร็จแล้วเราก็ถักหนึ่ง ถักโซ่สอง และถักโซ่สาม จิ้มลงในหลักเลยค่ะ แล้วเราก็ถักตัว X หนึ่ง สอง สาม ดูใหม่นะคะ หลักที่หนึ่งละ มาในหลักที่สอง จิ้มเต็มสันเปีย จากนั้นแล้วเกี่ยวขึ้นมา ให้ได้สองห่วงบนไม้ ตวัดลูดผ่านครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ครั้งที่สาม ไว้ง่ายๆ เรากำลังสร้างห่วงหรือสร้างฐานให้กับกลีบดอกชั้นที่สองนั่นเองนะคะ หนึ่ง สอง และสาม ขออนุญาตไปเร็วเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ใครดูไม่ทันก็รีก็ไปดูใหม่กันได้นะจ๊ะ โอเค แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะเป็นลักษณะ เหมือนหนวดปลาหมึกไม่ใช่ คิดถึงอะไรอยู่นี่ จากนั้นแล้วก็จิ้มจ้า ปื๊ด รูดเลยค่ะ ตึ๊บ ลากผ่านออกให้หมด จากนั้นแล้วเราจะใส่ตัวกลีบกันแล้วนะคะ ก็เกี่ยวปื๊ดเลยค่ะ หนึ่ง สอง ขึ้นโซ่ขึ้นมา สองโซ่ จากนั้นพันหัวเข็มค่ะ เราจะถักพอหนึ่งคอนะคะ การพันเข็มแล้วควักนั่นเอง หรือการถักตัว F นะคะ เหมือนเดิมแจ้ เหมือนตอนที่เราเริ่มต้นเลย ครั้งที่สอง พันหัวเข็มอีกที ครั้งที่สาม โอเค เราได้สามหลักแล้ว ก็ใส่โซ่หนึ่ง โซ่สอง จิ้มลงตรงที่เราถัก X ตอนฐานด้านล่าง จำได้ใช่ไหมคะ เกี่ยวงัดปึ๊กขึ้นมาให้ได้สองห่วงบนไม้แบบนี้ จากนั้นแล้วเราก็ปึ๊ด ลูดผ่านเลยค่ะ จบสีนั่นเอง รู้ไหมนะคะ ขึ้นโซ่เป็นหลักของกลีบที่สอง พันหัวเข็ม จิ้มลงในห่วง เห็นไหมคะ ห่วงโซ่ที่เราได้ทำเมื่อครู่นี้ โซ่สามนั่นเอง หนึ่ง สอง ปลดสองครั้ง พันหัวเข็ม ไม่ต้องดึงปลายเขาให้สูงนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้เราเกิดเป็นลายเกลียวของตัว F นั่นเอง พันหัวเข็มจิ้มลงในห่วงโซ่ค่ะ ครั้งที่สาม จากนั้นแล้วเราถักโซ่สองเพื่อปิดกลีบที่สอง จิ้มลอดผ่านตรงตัว X ในแถวที่แล้ว จากนั้นแล้วปึ๊ดขึ้นมาให้ได้สองห่วงแบบนี้ แล้วเราก็เอาห่วงหน้ารอดห่วงหลัง หรือเราเล็งห่อหีบ โอเค ขวัญได้สองกลีบแล้ว เดี๋ยวไปทำต่ออีกสี่กลีบนะคะ
โอเค เราก็มาในส่วนของกลีบบานแล้วนะคะ ก็ทำแค่นี้นะคะ เราจะเรียกว่าดอกแย้ม แต่ถ้าดอกบานเนี่ยนะคะ ก็จะเพิ่มอีกหนึ่งชั้นนะคะ โอเค พลิกหลังหลังกลับจ้า จากนั้นแล้วนะคะ เราจะอึ๊บ หลังกลับเสร็จแล้วโซ่หนึ่งค่ะ แล้วเราก็มาเกี่ยวณเส้นตรงกลางด้านหลังแบบนี้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้ฐานเขาอยู่ในละแวกด้านล่างนี่เองนะคะ ปึ๊บ ถักตัว X ค่ะสร้างฐานเขาเหมือนตอนที่เราทำชั้นที่สองนั่นเอง แต่คราวนี้เราจะถักโซ่สี่นะคะ ไม่ใช่โซ่สามละ หนึ่ง สอง สาม และสี่ จากนั้นแล้ว อันนี้ดูดีๆนะคะ พอเราโซ่สี่เสร็จแล้ว จิ้มลง จิ้มลงนี้เลย ให้มันทะลุขึ้นมาตรงกลางนะคะ ระหว่างกลีบ จากนั้นแล้วกดลง หรือการถักลายตะขอที่เป็นลักษณะตัว X นั่นเอง ปื๊ด รูดผ่านขึ้นมา จากนั้นแล้วนะคะ เราจะทำตัว อ้าว เกี่ยวไม่หมด ตัว C นั่นเองนะคะ ลอดผ่านให้หมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ฐานของชั้นที่สามนั่นเอง จิ้มลงนะคะ ให้ทะลุแบบนี้ช่องห่วงแบบนี้เลย จากนั้นเราก็ เกี่ยวลงแบบนี้ ตัว X นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ตัว X ตัวลายตะขอนั่นเอง แล้วเราก็ใช้วิธีการลูดผ่านออกให้หมด นะคะ ทำแบบนี้ไปทั้งหมด หก กลีบเลยค่ะ จากนั้นแล้วเราก็จิ้มลงค่ะ เป็นหลักที่หกนะคะ จิ้มหลักแรกอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าตอนที่เราเกี่ยวโค้งลงนั่นเองนะคะ แล้วก็ลูดผ่านจ้ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราได้ฐานของชั้นที่สามแล้วนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่ง ขึ้นโซ่สอง แล้วเราก็พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในห่วง ห่วงโซ่ที่เราได้ทำเมื่อครู่นี้นั่นเองนะคะ สามหรือสอง สองหรือหนึ่ง พันหัวเข็มค่ะ พอหนึ่งคอเหมือนเดิม สามหรือสอง สองหรือหนึ่ง ครั้งที่สอง พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในห่วง พันหัวเข็มปุ๊บ ไม่ต้องดึงสูงนะคะ สามห่วง ปลดทีละสอง พันหัวเข็ม ครั้งที่สี่ และ ครั้งที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เราได้ทั้งหมด ห้า F ในหลักห่วงโซ่เดียวกันแล้ว จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่สองค่ะ นะคะ จิ้มลงตรงที่เราถัก สี่ เมื่อครู่นี้นะคะ กลีบเขาจะค่อนข้างตรงกันนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค กลีบที่หกก็ขึ้นโซ่สองนะคะ ฐานกลีบเริ่มต้นจิ้มลงไปในห่วงโซ่ แล้วก็ F หนึ่ง F ตัวที่สอง F ตัวที่สาม F ตัวที่สี่ F ตัวที่ห้านะคะ ถ้าใครคิดว่าเร็วไปก็ปรับช้าปรับเร็วได้ตรงด้านล่างแถวๆนี้มีฟันเฟืองอยู่นะคะ โอเค เราก็ขึ้นโซ่สองนะคะ ในการจบกลีบนั่นเองนะคะ ก็จิ้มลงไปในฐานด้านล่าง จากนั้นเราก็สี่ อันนี้ก็คือตัวดอกมะลิซ้อนนั่นเอง ใครอยากจะให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ถ้ากลีบที่ใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นลักษณะของการเข้าช่อนะ ก็ว่ากันไปนะคะ ตูมแย้มแล้วก็บานโอเคเดี๋ยวลำดับต่อไป
มากันในส่วนของใบกันบ้างนะคะ ก็จะใช้เป็นไหมสีเขียวเข้มแบบนี้นะคะ ใครจะใช้เป็นไหมเอ่อสีเขียวออก ก็เรียกอะไรนะเขียวอมเหลืองก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ หรือจะให้แบบสดใสนะคะ เป็นเขียวมิ้นท์ก็ได้นะคะ ศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูก โอเค เกี่ยวมาที่นิ้วก้อยพันมาที่นิ้วชี้ปลืด จากนั้นแล้วนะคะ ก็ จับไหมตึงค่ะลองคงใช้หัวเข็มเบอร์สี่ทับศูนย์เหมือนเดิม จิ้มลงค่ะปึ๊บพลิกรีบจิกไว้นะคะ จิกตรงตำแหน่งไขว้จากนั้นเราก็รีบขึ้นโซ่ปึ๊ดโอเค เราทำเชือกกระตุกนั่นเองนะคะ หรือการถักโซ่นั่นเองนะคะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดและ เก้าโอเคเราได้เก้าหลักเรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> จากนั้นแล้ว ถอยมาหนึ่งหลักค่ะ ปึ๊บ เกี่ยวลอดผ่านให้ได้สองห่วงบนไม้แบบนี้นะคะแล้วก็ลูดปลืดออกถัก C นั่นเองนะคะมาในหลักที่สองนะคะจิ้มลงปุ๊บถักด้วยตัว X ค่ะ ปึ๊บ หนึ่งครั้ง จิ้มลงในหลักตัดมา ปึ๊บ ถักด้วยตัว X ครั้งที่สอง จากนั้นแล้วเราจะถักพอครึ่งคอหรือการพันหัวเข็ม แล้วควักนะคะหรือที่เรียกกันว่าการถักตัวทีไม่ต้องดึงเข็มสูงนะคะหนึ่งสองสามเห็นสามห่วงบนไม้เนอะตวัดรูดผ่านพลึบ ครั้งที่หนึ่ง มาต่อมาค่ะพันหัวเข็มเหมือนเดิมแต่เราไม่ถักพอครึ่งคอละเราจะถักพอหนึ่งคอนะคะก็คือการพันหัวเข็มแล้วควัก สามเข็มเออสามห่วงเหมือนเดิมปลดหนึ่ง ปลดครั้งที่สองเหมือนตอนที่เราทำตัวดอกเลยค่ะครั้งที่หนึ่ง ปึ๊บ ครั้งที่สองโอเคเราได้ส่วนความอ้วนแล้วนะคะมาในครั้งที่สามนะคะครั้งนี้ นะคะขวัญจะขอทำในลักษณะของการพันสองครั้ง โอเคพันครั้งที่หนึ่ง พันครั้งที่สองจากนั้นจิ้มลงณจุดนี้นะคะหลักถัดไปนั่นเองทีนี้ในห่วงบนไม้เราเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เราจะมีหมดสี่ห่วงปลดทีละสองค่ะครั้งที่หนึ่งสี่เหลือสามครั้งที่สองสามจะเหลือสอง และครั้งที่สามสามก็จะเหลือเออสองก็จะเหลือหนึ่งโอเคทีนี้เราก็จะมาทำ จนถึงตัวสุดท้ายพันหัวเข็มสองครั้งค่ะปึ๊บ หนึ่ง สอง สามเห็นไหมคะ หลักสุดท้ายที่เราได้เริ่มต้นขึ้นจำได้ใช่ไหมคะพันหัวเข็มสองครั้งเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมตรงที่ว่าเราจะถักในหลักเนี้ยทั้งหมดสามครั้ง หนึ่ง สอง สามพอสองคอครั้งที่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สามครั้งที่สอง จิ้มลงณจุดเดิม หนึ่ง สอง สามครั้งที่สามโอเคจากนั้นพันหัวเข็มสองครั้ง กลับมาตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้เราเดี๋ยวนะคะ จะเห็นว่าจุดเริ่มต้นเราตรงนี้เห็นไหมคะสามใช่ไหมคะหลักถัดมาก็คือการถักตัวนี้แหละค่ะ ปึ๊บตวัดปลายไหมเก็บไปในตัวด้วยเลย สี่กับสาม สามกับสอง สองเหลือหนึ่งครั้งที่หนึ่งปึ๊บพันหัวเข็มมาในหลักถัดมาค่ะยังคงพันหัวเข็มพอสองคออยู่ในขณะเดียวกันจะเห็นว่าขวัญแนบเอาตัว ปลายไหมเก็บเข้ามาด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องเย็บเก็บชิ้นงานกันยุ่นเยอะนะ พอเราพันหัวเข็มมาแล้วสองครั้งครั้งนี้เราก็จะทำเป็นตัว F ปกติก็พอหนึ่งคอนะคะสามเหลือสอง สองเหลือหนึ่ง จากนั้นละอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ไหมหมด จิ้มลงในถักถัดไป สามเหลือสอง สองเหลือหนึ่ง โอเค หลักถัดไปเราถักตัว T ค่ะ รูดผ่านหมด ต่างกับตัว F นะคะพันหัวเข็มเหมือนกันแต่เราจะรูดผ่านหมด นะไม่งงกันใช่ไหมอ่ะนะคะจากนั้นเราก็ถัก X ค่ะ ตัวที่หนึ่ง X ตัวที่สอง โอเคแล้วก็จบสี่ แล้วก็เหลือปลายไหมให้ยาวไว้นิดนึง เผื่อเราไว้สำหรับในการเย็บนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับชิ้นงานต่างๆบลาบลาบลานะทำไมเราต้องทำใบ ดอกไม้มันก็ต้องมีใบเนาะ ถ้าเราติดตัวกิ๊บไปเพียวๆนะคะ ก็ไม่มีดูล้นไม่สวยนะคะ ก็ต้องมีใบแทรก และอีกประการหนึ่งจำได้ใช่ไหมคะว่าตอนจุดเริ่มต้นที่เราทำดอกตัวตูมกลมๆตัวเนี้ยเราได้ใส่ใยไปด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เป็นการเย็บใบติดไปด้วย แต่เราจะอย่าสังเกตว่า ด้านถูกด้านถูกนะ มันจะมีด้านถูกกับด้านผิด ด้านถูกจะเป็นลักษณะตัว F เขาจะเป็นลายนูน เป็นลายเกลียวสวยงาม ส่วนถ้าด้านผิดนะคะเขาก็เป็นยึกยือยึกยือแล้วเอาด้านผิดประกบกับด้านหลังแบบนี้ จากนั้นแล้ว ปลายไหมเนี่ยค่ะ เย็บชิ้นงานนั่นเอง
โอเค ก็ดอกมะลินะคะ กิ๊บดอกมะลิของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็วัสดุเสริมที่เราจะใช้กันนะคะ ก็จะเป็นกาวนะ จะเป็นกาวในลักษณะของการติดกาวอเนกประสงค์หลอดเหลืองๆอะนะคะ ก็ได้นะ หรือจะเป็นตั้งไม่อยู่เพราะว่าดอกไม้ใหญ่ไปอ่ะ อันนี้เราจะเรียกว่าปืนกาวนะคะ หลายคนอาจจะรู้จักกันแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไส้ซิลิโคนนะคะ ทีนี้เวลาติดนะคะ ก็ต้องรอให้เขาร้อนจัดก่อนนะ เพราะว่าถ้าร้อนไม่จัดนะคะ ก็จะเกิดอาการเยิ้มหรือฝืดหรืออะไรต่างๆมากมาย ซึ่งเวลาติดแล้วมันเยิ้มนะคะ ก็อย่างที่ทำกิ๊บตัวนี้แหละจ้ะนะคะ ที่ต้องเอามาปรับแก้กลายเป็นดอกไม้กันก็เพราะว่ามันเยิ้มนะคะ ติดไม่สวยนั่นเองนะ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับใครที่ใช้ปืนกาวก็ต้องระวังกันนะคะ ก็คือลวกมือกันได้ โอเค คลิปวันนี้ก็ยาวเกินไปแล้วขวัญคงต้องไปกันก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งนะคะ จะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดนะคะ วันนี้กิ๊บดอกมะลิวันแม่ก็ไปกันก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม บาย